ค่ะ ไม่ใช่เป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่พวกคุณ อยู่ที่คุณไม่ได้อยู่ที่นี่ ฉันไม่ใช่เจ้าอาวาสแน่นอนและเธอก็ไม่ใช่เจ้าอาวาสด้วย เธอก็ไม่ใช่เจ้าอาวาส
เจ้าอาวาสเขาไม่มีเป็นผู้หญิงหรอก
เออเธอไม่ใช่เจ้าอาวาส เอาไงเอากันไม่รู้
ทุกคนที่ยังไม่กลับช่วยฟังไว้ด้วยนะแล้วบอกต่อๆ
พี่ไก่
เขาจะเปิดอีก40
กันนะ
ปี
อีก 40ปี
ว่าเขาจะปิดวัด40 ปีนะ
เออ
ใครอายุอยู่ถึงไม่ถึงก็เตรียมใจไว้นะ
ตายกันไปข้างนึงเหรอ
แล้วเขาบอกว่าเป็นคำสั่งหลวงพ่อปัก
จะเปิด 40อีก40 ปีที่จะเปิดวัด
40 ปีไม่เกินไม่เกิน
ไม่เกิน40 ปี
อะไรวะพูดออกมาได้ไงว่า40 ปี
เอาเลย
ถ้าถอยอีกสักครึ่งปีแล้วจะเห็นด้วยซะหน่อย
ไปหาท่านเจ้าคุณหนุ่ม ไม่ใช่หรอกเด้อ
40ปี จะปิดอีก40ปี
จะปิดอีก40 ปีฉันจะตาย
ที่
ไปช่วยผู้คนได้
มาวันนี้ช่วยกล่าวประกาศด้วยนะ
มันไม่ใช่
ว่าเขาต้องการแบบนี้
ไม่ คนอย่างนี้นะคะการต่อสู้เราก็หน่อมแนมไม่ได้รู้ไหมเขาเก่ง
นี่หนีไปแล้ว
ใช่
กลัว
หนีไปแล้วไม่ธรรมะพุทธเจ้าสอนให้อยู่ในปัจจุบันไม่ใช่อดีตอันนี้เขาเอาอดีตแล้วนี่มาพูดอยู่ เอาอดีตท่านเขียนตั้งแต่ตอนไหนตั้งแต่โควิดใหม่ๆนู่น จนมันจบไปตั้งนานแล้ว
หลวงพ่อบอกว่าไม่ตาย ไม่โควิดไม่ทำให้ตาย
ใช่ท่านก็พูดอย่างนี้โควิดไม่ทำให้ตายอ่ะ
ไม่ต้องรอเพื่อนนั่งนี่จะได้รู้เออ
ใครมีกรรมกับโควิดถึงจะตาย
ทำบุญอย่างนี้อยากรู้
ท่านพูดเองใช่ไหม
ใช่
นั่นท่านพูดคำนี้แล้วทำไมจะต้องปิดวัด
เดี๋ยววัน
ตรงนี้เราไม่ได้มีกับ
เกิดหลวงพ่อเราไม่ทีหนึ่ง
หลวงปู่มองมาหรอ
วันเกิดหลวงพ่อแล้วขอร้องนะ
อยู่ ปู่ไป
วันเกิดวันที่
มาช่วยกันหน่อย
3 เมษา
อ๋อ
มาขออีกครั้งหนึ่งวันเกิดหลวงพ่อ
ไม่คนที่มา ไม่คนที่มาต้องเป็นขั้นเป็นตอนมา
วันที่ 3 เมษา
พูดตอนแรกเลยนะ
มาช่วยกันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ไม่เราต้องพูดเป็นให้ขาย
ต้องเปิดให้ได้ต้องเปิดให้ได้
ไม่ตอนนี้เดี๋ยวไปฟังไอ้จะบอกนะ ไปหาท่านเจ้าคุณเลย
วันเกิดหลวงพ่อมาด้วยกันนะช่วยกันหน่อยจะกล้ามา
มา 3 เมษายนใช่ไหมโอเคไม่แต่เราต้องวางเตรียมงานให้ดีกว่านี้นะ
ไม่ต้องหรอก
เอาธรรมชาติขอเทวดาช่วยค่ะ
ให้คนเยอะๆรู้กันก็พอแล้ว
โอ้เทวดาแล้วเราอย่าหนีไงก็อยู่กันเลยไงนอนเลยเอาเต็นท์มานอน ไปกราบพระพุทธรูปก่อน
เอานักรบ
มาเลยไม่ต้องมีสายยกสายยอนะ
เอานักรบก็นั่งพี่แอม เอานักรบพี่แอมมาด้วยไม่เป็นไรเจ๊กูเจ๊ปื้มบอกให้ไปเอาแอมมาด้วยดู
อ่า
เป็นประเด็นเลย
ก็ไม่เป็นไรก็ดี
นักรบมันต่าง
<laughs> เดี๋ยวไปนั่งคุยข้างล่าง เดี๋ยวไปนั่งคุยข้างล่างกัน
เข้าไปคุยข้างล่างตรงไหนคะ
เดี๋ยวตรงหน้าศาลา
หน้าศาลาเดินออกไปหา
ฮะ
ตา